เสร็จกลับครับ
อุ้ย บ๊ายบาย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกิโลเดียว ค่อยๆเดินไปช้าๆยังเจ็บเข่าอยู่เล็กน้อยนี่เดินลุยน้ำกัน
ใช่ป่ะพี่ นี่ไงทางรถไฟฟ้า
เราลุยป่าจริงๆ
ขึ้นฝั่งไปเลยค่ะ
ก็ไม่เร็ว
พี่น้อยขึ้นฝั่งฝั่งนี้ไหม
ค่ะ ว้า ครับ ได้ไหมไปป้าผี ว้า ว้า อ่า ข่าววันไม่ค่อยดีช่วยแป๊วไม่ได้คราวนี้
ไม่เป็นไร
โอ้
เจองูเมื่อกี้นี้งูมันอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ผุ แล้วหนูก็ไปจับกระบอกไม้ไผ่ผุมันร่วงค่ะ แล้วเสร็จแล้วมันก็อ้อยพ่อยพ่อยออกมาเป็นพวงเลย
มันไม่ร่วงหรอกมันโดนกีกำไว้
หนูก็เลย ตกใจ แล้วหนูก็เลยกำมันไว้แล้วหนูก็ตกใจ งูเขียวหางไหม้ป้าแป๋ว
เหมือนเหมือนที่บอกว่าต้องเหมือนเจอแตนแล้วก็กระโดดเราจี๊ดปะ
แต่หนูก็ไม่ได้กระโดดหนีเหมือนกันไม่ได้
เอ่อมีสติว่างั้นเถอะ
ไม่มีป้าแป๋ว
สวย
ถึงน้ำตกเจ็ดแล้วค่ะ เดินลุยน้ำมาเรื่อยๆ บางช่วงก็ตัดป่า ที่นี่รกมากๆเลย แต่ก็คุ้มนะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกใกล้ๆกัน ว้าว
เดี๋ยวแล้วคุยเรามาถึงน้ำตกเก็บแล้ว แล้วเราก็ ห้องโทรสามหล่นหายไปอ่ะ
อันนั้นเราใช้ตอนวิ่งปีนขึ้นไปแบบอันตรายอันตรายบนยอดน้ำตกเนี่ย
ใช่เสียดายจังเลยเลยไม่มีคลิปเสียดายตะลายตะลายเลยเนาะ
เดินตามหาก็ไม่เจอ ถ้าหล่นในน้ำคงหายเพราะว่ามันกล้องลึกแล้วก็
มันจมอะเนาะ
แต่ว่ามันลอยนะ น้ำมันแรง
เออ
ไปเรื่อยๆอ่ะ